ทำไมผมรู้สึกปวดหัวจังเลยล่ะครับ
ว่าจะเอ่ย
อุตะ ออดเอ้าไงไอ้หน้ารอ
ฮะ ว่าวิธีการทักแบบนั้นมันไม่ดีเลยนะครับ
อ๋อต้องทักแบบไหนเหรอป้าป๋า
อยู่ดีๆก็พุ่งมาหาเนี่ย ฮะ
มีน้ำให้ดื่มไหมครับป้าป๋า
ฮะ
เอาละครับหลังนั้นหลังจากนั้นก็ทำการผ่าตัด
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ฉีด
วิธีนี้ไม่ work นะคะไม่ไม่ไม่น่า work นะ
มัน work แล้วมันก็ดีด้วยครับ
มัน
ป้าป๋า ป้าป๋า ฉันว่าแล้วฉันได้กลิ่นปืน อ่าขอสัก
ไปเลย
ภรรยาคุณใช่ไหม ไม่คิดว่าไงนะคะ
โอ้โห
อย่าทักคนมั่วอีกนะคะ
เฮ้ยนี่มันสวยๆมีงู
ไอ้หนุ่มคนนั้นชื่ออะไร
ไม่บอก
อ่ะบอกลักษณะนิสัยหน่อยผม
ผมสีดำ
นี่เหรอ
<laughs> ไม่น่านะคะ
ผมสีด
ตาสีอะไรนะ สีเหลืองวะ ผมเหลืองแบบย้อมไปไป
ำเห็น
เขาไม่รักฉัน
ไม่ใช่ว่าเขาบอกอยู่เหรอะ ลองคิดดูดิว่าถ้าไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนนั้นอะมาเห็นว่าเธอโดนผู้ชายอุ้มอ่ะมันจะไม่นี่มั่งเหรอ อุ๊ย
ไม่นะ
โทษโทษโทษ
เขาคิดกับฉันแค่เพื่อนมากกว่า
อืมโอกาสล่าสุดอ่ะฉันเคยได้ยินว่า
อ๋อแต่เธอคิดกับ
เออแต่เธอคิดกับเขามากกว่าเพื่อนเหรอ แต่ว่าท้ายสุดแล้วฉันแค่อยากจะบอกว่า ฉันชอบเธอเอาจริงๆนะฉันแค่อยากจะบอกกับเธอว่า ฉันแค่รู้สึกแปลกๆเฉย
แปลกๆอะไร
ๆเวลาที่เธออยู่กับคนอื่นไง
อุ้ย ขอบคุณครับ ครับ หน้าผมมีอะไรติด
เก่งมากครับ เด็กดี นายชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่าผมเหรอผมได้หมดนะ
ไปเดทไหม
ฮะ
อ้าวฉันชอบอุ้มหมา
อืมโอเค
เอายันผีเสื้อ เลียวแต่เราไม่มีของกล่องเก็บของเหลือแล้วนะเลียวไหนวะเบล
เลียวแบบใดเลียวแบบใด เลียว
ไม่นะ ไม่นะมันไม่ตึงมันไม่ตึง
เหมือนว่าเธอจะสงสัยฉันชอบเธอที่ตรงไหนโคตรจะธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจ
สองเพื่อนรักทาโก้และอีกหนึ่งสหาย
เฮ้ยขออาหารหน่อย
นายทำอะไรเนี่ยเนื้อเหรอ
เนื้อเนี่ยเอาเนื้อสุกไม่สุกเนี่ยไม่เกียมแล้วกินกินเถอะลูกค้า
มันอยู่ที่อุณหภูมิไฟโอเคไหม
เอออย่าสอนฉันยองวอนใช่ไหมฉันทำเป็นละ
ไหนคนไหนใครจะแข่งหอยทากเจอกันหลังร้าน
ยองวอนขายทาโก้ไม่ใช่หอยทาก
ไหนมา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 หลังร้านหลังร้านเว้ยใครอยากแข่งหอยทากเว้ย
ยองวอนเราขายทาโก้ไม่ใช่ขายหอยทาก
พอเขียนอยู่มันมีกิจกรรมหอยทากฉันจะจัดกิจกรรมหอยทากไหนคนไหนอยากกิจกรรมหอยทาก
โอ้ยอย่าเดินบนครัวอย่าเดินบนครัว
อ่าใครยืนหน้าร้านจับเข้าหมดฮะ ออกออกก่อนเวลาปรับเงินห้าหมื่นใครออกก่อนใครออกก่อนเวลาปรับห้าหมื่น point
เดี๋ยว
อะไร
เทอร์โบ
มาเริ่มเลยใครที่สามสองหนึ่งเริ่มวาง ทำไมมันไม่ไปวะ เฮ้ย เกิดเกิดเรื่องแล้วเลียว
อะไรยองวะวัดเดอะ
หอยทากไม่เดิน
โอ้ฉันบอกให้ไปช่วยกันขายทาโก้ไม่ใช่ให้ขายหอยเว้ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ฉันจะหอยทากแกไปปิ้งยองวอน
อย่า
เกิดอะไรขึ้น
ทำอย่างนั้น
เก็บหอยเดี๋ยวนี้ยองวอนเราขายทาโก้ไม่ได้ขายหอย ยองวอนฉันให้นายมาขายทาเขาให้เรามาขายทาโก้ไม่ใช่แข่งหอย
โอ้ยโอ้ย แล้วไปตามมันทำไม
ยองวอนเราขาย
อย่ายืนใกล้มันอย่าอย่ายืนใกล้มันอย่ายืนใกล้มันมากเดี๋ยวมันก็เดิน หอยทากอะไรโคตรหอยอะไรโคตรซิ่ง
ขายหอยทากเอ้ยไม่ใช่ขายทาโก้
หอยทาก เฮ้ยมันแข็งอยู่มันแข็งอยู่ จังหวะนี้ครับเอ้า บอกว่าอย่ายืนใกล้มัน ใครไต่หินก่อนนะชนะใครไต่หินก่อนโอ้โหยตัวขวาชนะไปแล้วตัวขวาไต่หินก่อน ฉันฉันฉันชนะแน่โทมัสฉันชนะแน่เอ้าอย่าอย่ายืนหาหานึงหานึงถอยก่อน เส้นไทยอยู่นู่นเส้นไทยอยู่นู่นไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว ไอ้เลี้ยวอย่ายืนไกล เอ้าหอยอะไรโคตรซิง อย่ายืนตรงนั้น นั่นมันจะไอ้ฮัลโหลเส้นชัยอยู่นู่นไม่ นายต้องเอาเส้นชัยสิ
ยองวอน
ไม่
พอแล้ว
ยายยายได้ไม่ด่าเราจังวอน
ไม่ไม่นะไม่นายจะเป็นกระต่ายทำนายกำลังเป็นกระต่ายอยู่ไม่นายยังเป็นนายต้องเป็นเต่าสิ เอาจริงเอาเอาจริง
เออพอเลิก
มีสบู่ไหม เป็นโรคจิตน่าจะมีค่ะ ไอ้โรคอ่ะมีสบู่ไหมครับใครครับเดี๋ยวผมพอ ห้าสิบห้าใช่ภรรยาผมชอบด่าผมอ๋อ
恋に落ちている恋に落ちている恋に落ちているこっちを見てよ。
อย่าทำกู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  สาวิ่งมาตั้งไกลชะไอ้คนวิ่งไวละตามมาลากกู สลัดหลุดมือวิ่งไปไอ้คนวิ่งไวละตามมาฟัดกูก็จูบกูพันละวันหายใจไม่ทันละเป็นกรรมของกูดิ้นรนลุกขึ้นทันใดคว้าไม้คนใหญ่เอามาลองหัวกูอย่าทำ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 กู
ระวังด้วยนะสมุนตกอ่ะ
ใช่แล้วระวังด้วยนะ
วางไว้ในโรงเรียนนะ
เฮ้ย
เราเราสร้างเรื่องราวใหม่ไหมโศกนาฏกรรมสี่ลุมหนึ่ง
สี่ลุมหนึ่งไม่เกี่ยว
สามลุมหนึ่ง
แต่ตอนนี้
You're worth it, I can't walk away. Even though we're going through it and it makes you feel alone, just know that I would die for you. Baby, I would die for you. Yeah.
Girl, how I feel, girl, kiss me like เธอเอาแต่ใจเธอกำลังไปผมไม่งอได้ไงขนาดนี้ดูแลดีจะตายสวยขนาดนี้แฟนใครก็เธอ She like my Mona Lisa My love was señorita My girl, you are the one เข้าใจใช่ไหมว่าฉันรักเธอ Girl, you are my queen ตัวแม่คนนี้
มาเถอะนะมีปัญหาอะไรคุยกับอาจารย์ได้ เอาเหอะอย่าทำตัวอย่างนี้เลย มันไม่ดีเอานะ มีหรือเปล่าเรียน
จะว่าไปนายรู้จักคนที่ชื่อฮาวเซจิ
ไทม์ตอนนี้
โลเวน่าไหม
เล่นน้ำได้เลย
อ๋อไอ้หนุ่มนั่นเหรอ
เขา
โอเคโอเคทุกคนตอนนี้พวกเราจะชิบหายกันแล้วนะฮะโรงเรียนเราจะระเบิดแล้วนะ
นายรู้ได้ไงอ่ะ
สี่ร้อยอ่ะ
อีเมลมันเต้นยั่วละจัดเพียวไปแล้วมันก็เริ่มเต้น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 มันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมลมันเต้นยั่วแล้ว
อาจารย์ชื่ออาจารย์สกายนะครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาดนตรีและการแสดง เพื่ออาชีพอาจารย์ของผม ผมจะไม่ยอมเสียมันไป ขนมอะไรให้กับนักเรียนกินดีนะแต่แล้วนักเรียนชอบคุกกี้ อย่าทำอาจารย์นะไม่ อย่าทำกับคนไหนคุณคืออาจารย์เอ็กดีใช่ไหมครับ ผมจำสายตาของคุณได้ ผมไม่อยากให้จักรวาลนี้ล่มสลาย ผมไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น อาการพยายามดึงตัวผมกลับมิติเดิม มันยากแล้วก็ ฆ่าผมทิ้งเลยก็ได้นะครับ
อาจารย์อาจารย์ตื่นก่อน
ไปตั้งไว้สามพันเลยเพราะไปจะไม่ให้น้องฟูมิแต่งแน่นอน
ส่งเป็นพลังเอเลี่ยน
เฮ้ยไปรอ
เอาไอ้ควายโดนเพื่อนทิ้ง
ไอ้ควายโดน
เอาละไปได้แล้วนะ
วันนี้กูดูละชื่อมา
เคนสเกะเดียวครับ
อาจารย์น่าจะเป็น
ขอให้โชคดีนะคุณรุ่นน้อง
เฮ้ย
พร้อม
ยีอาจารย์ดูดิดิน
พร้อมก่อนพร้อมก่อน
อาจารย์เปื้อนหมดแล้วเนี่ยชุดชุดหรูๆผมเปื้อนหมดแล้ว
ชุดก็นักเรียนกันหมดแล้วนะอย่าบ่นมากเลยไอ้ตัวเล็กเอ้ย
เจ้าหนูไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยวจับจุ่มบอโหสักร้อยทีเดียวไป
พร้อมครับ
สาม สองหนึ่งไป
ยี
ขอให้โชคดีนะเจ้าหนู
อีโคนเปื้อนมือ
ไปไม่ต้องมาขี่
เออจานโอ้ยโคนโอ้เปื้อนชุด
ไป
สวยรูๆของผมหมดแล้วจาน
ไปโดนลงมาไม่ต้องกลัว มันไม่กันหรอกนะ ไป วิ่งไปลุยน้ำไป
จานดูดิชุดเปียกอาจารย์
ไม่ต้องมาบอกว่าชุดเปียกไปชุดมันกันน้ำไปวิ่งไป ติดรู้แล้วเล่าอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใช้ชีวิตกับคุกคีกับดีสักเดือนหนึ่ง
ผมไม่เอาไม่เอาครับจาน
ไปไปไปลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอห้องนี้แข็งแกร่งด้วยนี่ได้ข่าวว่าครับตกลงมา ว่า นู่นอาจารย์สกายนู่น หนึ่งนาที
เปียก
ทำลายได้ดี
เปียกหมดเลยครับจานโอ้
ไม่ต้องมาเปียกชุดมันกันน้ำ คนต่อไปว่ามา
อาบน้ำดีกว่า อี ทิ้งเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใส่
ต่อไป
ตึกนอนเอสอยู่ไหนวะ โอ้โห
มาเป็นคู่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์หยีอยากมาเลย
เราก็หาคู่มาปลอมๆก็ได้เนี่ยครับ
ไปไปเถอะที่รัก
ขา
ติดทัดบนหัวนี่คือไม่สาวเลย
เรียกว่าคุณชายเบล
คุณหนูเบล
อืมเจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเบล
ฉันไม่ยอมแต่งงานกับคนที่ทำอะไรฉันไม่ได้ ก็หมายความว่าฉันยิงเธอได้ ก็คือ งั้นเหรอ เธอชอบฉันงั้นเหรอเนี่ย แหม
ปะวะใครวะฮัลโหลคุณแม่ใครครับเนี่ย อันนี้แม่ใครอ๋อ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เลิกใช้เสียงกันด้วยเข้าใจไหม
อย่า ฮะ
เลิกใช้เสียง
ใช้เสียงอะไร
ใช้เสียงที่พูดใกล้ไมค์
เออเออ อันนี้พูดปกตินะ
หมายถึงว่าให้เธอเลิกใช้เสียงพูดใกล้ไมค์เข้าใจไหมมันนั้นพี่จะยืนตรงนี้ไม่ได้
เป็นอะไร อย่างนี้เหรอคะหืม รุ่นพี่เป็นไรเหรอคะหืม รุ่นรุ่นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เอ้ย
อุ้ยรุ่นพี่เมลอย่าอุ้มหนูเลยนะคะ
โอ้โห ไอ้ยา
พูดเลยก็แค่บอกว่า ถ้าหาหลักฐานได้ก็จับตัวไปเลยดิ พูดอย่างนี้ทำอะไร
ไม่แล้วผมแพ้อะไม่อยากอยู่อ่ะไอ้เหี้ยผมเสียอาการนะเนี่ยอันเนี้ยอย่าไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่ผมเสียอาการอ่ะ
ก็ถ้าไม่ได้ยินรุ่นพี่ก็ตอบมาสิคะ
ผมแพ้เฮ้ยอย่าทำเสียงอย่างนี้
ช่วงนี้พระท่านเตือนมาให้เธอระวังเตือนเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อยเห็นทำร้ายใครบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อยเข้าวัดทำบุญบ่อยๆช่วงนี้ระวังหน่อยบุญเธอที่มีใกล้หมดแล้ว
อุ้ยรุ่นพี่เมลอย่าอุ้มหนูเลยนะคะ
โอ้โห ไอ้ยา
ก็นะ
ผมไม่หรอกรองประธาน
ฮะ
โรงเรียนเราไม่มีเสาธง
โอ้ไม่สร้างสนามแล้ว
ถ้าทรยศจริงนายก็จับฉันไว้ดิ มีหลักฐานปะล่ะ
สรุปพูดใส่ใครนะฮะไอเสียงน้ำเสียงนั้นนะพูดใส่คนนี้เหรอรุ่นพี่คนนี้เหรอ
ยังไม่ได้พูดเลยก็แค่บอกว่า ถ้าหาหลักฐานได้ก็จับตัวไปเลยดิ
ยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่แล้วผมแพ้อะไม่อยากอยู่อ่ะไอ้เหี้ยผมเสียอาการนะเนี่ยอันเนี้ย
ก็ถ้าไม่ได้ยินรุ่นพี่ก็ตบแล้วนะ
อย่าไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่ผมเสียอาการอ่ะ ผมแพ้เฮ้ยอย่าทำเสียงอย่างนี้ ไม่ชอบ อย่า ยิ้มฟันยื่นนะเนี่ยเห็นไหม คือผมเกลียดคนที่คือผมไม่ใช่ผมแพ้คนที่เล่นอินโลอ่ะ ผมแพ้คนที่เล่นอินโลแบบเสียงอย่างเงี้ยอย่า ดีแล้วที่ไม่ใช่ตัวละครเรียวอ่ะ
ซีนนะ
อ๋อ
อุ้ยรุ่นพี่เมลอย่าอุ้มหนูเลยนะคะ
โอ้โห เฮ้ยอย่า โอ้โห อุ้ยดีแล้วผมไม่ได้เล่นโลคู่น้องอ่ะตายตายเล่นโลคู่น้องตายแล้วผมตาย โอ้ดีนะฉันเป็นเบล ฉันไม่ได้เป็นเรียว
You smiling, I go crazy for you. 'Cause you're the one that I like, I can't deny. Every night you're on my mind. So if I call you tonight, will you pick up and give me your time? Miss you every night, miss you all the time. No, I don't even know where to start. 'Cause you're the one that I like, I can't deny. Everything I feel inside, will you tell me I'm the one, the one inside of your heart? You're so precious, I know I can't deny that, baby, you're my special one. 'Cause you're the one that I like. You mean a lot to me, 'cause